ดูสิคะทุกคน ตัวใหญ่มากแม่ มากินด้วยกันสิจ๊ะพี่จ๋า สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันกับซินดี้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมากินหมึกไข่ยั่วๆจ้า หมึกไข่สั่งมาจากเพื่อนสาวนะคะ เพื่อนสาวขายดูสิคะทุกคน ตัวใหญ่มากแม่ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เสียงรบกวนก็อาจจะเยอะหน่อยนะคะ ทุกคนต้องแบบขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ด้วยความแบบ feel แบบไทยบ้านอะเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเลิศๆยกมาก่อน อุ๊ย ยกแล้วโล่งเลยอ่ะ อ๋อ วางไว้เหมือนเดิม หนวดแบบยั่วๆจ้า ไก่ไข่มะเขือ จังหวะซิทคอมมาก จะบอกว่าไก่ชอบขันเวลาถ่ายคลิปอย่างนี้นะรำคาญเวอร์ไก่อะ ดูมากแม่ ดีแดกกลอยใจหวานกรึบ ทุกคนคือดีมากเลิศ เดี๋ยวจะขึ้นเฟซเพื่อนไว้ให้นะคะ ใครสั่ง ใครอยากซื้อก็สั่งได้ สังขะชินรงค์ก็นัดรับได้นะคะ ไก่อ่ะ นี่ทุกคนให้ดูความแบบ ฉ่ำๆของปลาหมึกนะคะ ปอบผีเจ้า ปอบลงละหนึ่ง เกือบเลย มีความแบบ มันรสเหรอทุกคน นี่นะคะทุกคนค่ะ เลิศมาก นี่ทุกคน ให้ดูความแบบ ไข่กุ้งไม่ใช่ไข่กุ้งไข่หมึก นี่ก็เรียนออนไลน์หนักจนจะเพี้ยนแล้วเนี่ย มากินด้วยกันสิจ๊ะพี่จ๋า ฉันมักแห้งสาว อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้กินเลย ลืม โอ้ยเธอฉันเพชรน่ะ ไหนล่ะ นี่ ลืมนะคะ อุ้ยแซ่บหลายแห้ง ค่ะ คนดูไข่หมึกสิคะ เลิศ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ รสมาก ทุกคนต้องขออภัยแบบเสียงรบกวนด้วยนะแบบจริงๆก็ขออภัยจริงๆเสียงรถที่ไหนอ่ะ เหมือนเขามาไถหน้าดินข้างหลังบ้านเนี่ย อุ้ยหยุดแล้ว ต้องหาตรงนั้นเลย ทุกคน ดิฉันต้องรีบกินแล้วนะคะเพราะว่าแบบ เดี๋ยวเขาไถหน้าดินมันจะไม่ได้ยินเสียง ASMR เว้ยมันก็จะได้ยินเสียงรถแทนมันก็จะแบบ อะไรวะ ทุกคนดูนี่นะคะ ความแบบกลอยใจหวานกรึบ กินยังไงให้เหมือนปอบลง ในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เขาด้วยนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามให้เขายัง กดให้หน่อยนะ บ๊ายบาย